สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีที่บ้านกราฟตันฟาร์มเฮาส์นะฮะ quest ก็จะมีใช้ธูปถ่ายรูปผีแล้วก็หลบหนีระหว่างการจับกลุ่มนะฮะ ผมจะเอาไฟฉายกล้องถ่ายรูปแล้วก็parabolic ไปนะฮะ เลย โอเคนะครับ ไป อยากได้ parabolic tier 2แล้ว แต่ไม่รีบครับใช้ tier 1ก่อนก็ได้ มันก็ไม่เลวร้ายนะฮะ โอเคนะครับ ผมจะไปหาเบรกเกอร์ทันที ตอนนี้ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ไปหาเบรกเกอร์ก่อน ปึ๊บ โอเคเบรกเกอร์ไม่ได้อยู่ห้องช่างไม้นะครับ คาดว่าอาจจะอยู่ห้องนอนหรือไม่ก็ ชั้น2เลยนะครับ กระดูกไม่มีนะฮะห้องครัว โอเค ทีนี้เราก็มาโผล่ที่ เฮ้ย โยนอะไรอ่ะ เฮ้ย ได้ยินนะ อยู่ชั้นล่างครับ แต่ผมหากระดูกก่อนผมไม่รีบ โยนอะไรอ่ะ ผมได้ยินนะเมื่อกี้ เฮ้ย ชั้นล่างชั้นล่างทุกคนชั้นล่าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราโฟกัสเรื่องเบรกเกอร์แล้วก็ กระดูกกันครับ เบรกเกอร์อยู่ชั้น2นะ โอเค กระดูก โอเค อยู่นี่ใช่ไหม รู้เรื่อง กระดูกเหรอ กระดูก ไม่เจอครับ Show yourself Show yourself เผื่ออีเวนต์นะครับ กระดูกไม่ได้อยู่ห้องซักผ้า อาจจะอยู่ชั้นบนนะ โว้ว เปิดประตูดิ เอ้ย ผีตัวนี้ติดตามตัวผมนะครับ อ้าวอันนี้มันขวดนี่หว่าไม่ใช่กระดูกลืม กระดูกชั้น2แล้วเหรอครับ เดี๋ยวเราจะไปชั้น2กันนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าตลก ไอ้ผีตัวนี้นะครับผม มันติดตามตัวผมนะ มันติดตามตัวผมนะครับ เขาจ้องจะเล่นผมอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดไฟด้านหน้าก่อนนะครับ3ดวงแรกสำคัญมาก ต้องเปิดนะครับ โอเค เราจะขึ้นไปเปิดเบรกเกอร์กันนะครับ โอเคครับ ทีนี้ แป๊บนึงนะ กระดูกเหรอ นี่เบรกเกอร์อยู่นี่ครับ เออ โอเคครับ กระดูกเหรอ อาจจะอยู่ห้องเด็กหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ชั้นไอห้องเนี้ยไม่มีกระดูกนะครับ ห้องน้ำก็ด้วย ไม่เจอนะ น่าจะเป็นห้องเด็กนะครับผม ใช่ไหม นี่อะไรเนี่ย ใช่ครับ เราเจอกระดูกแล้วนะ ถ่ายเลยฮะ โอเค ทีนี้นะครับ จะพูดติดขัดทำไม ทีนี้นะครับเราก็จะลงไปเอาของนะครับ ไปเอาของก่อนตอนนี้เพราะว่าเราได้รูปผีแล้วก็กระดูกแล้วนะครับ ที่ผมพูดติดขัดเมื่อกี้เพราะ เหมือนผมชะงักอะไรบางอย่าง มองแว็บแรกคิดว่าถ่ายได้1ดาว เปล่าไม่ใช่ผมหลอนไปเองฮะ หลอนหลอนหลอนหมอนอยู่ไหน โอเคนะครับในส่วนของตำแหน่งของผีผมก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่ามันติดตามตัวผมนะครับแต่อาจจะเป็นห้องนอนห้องนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เราต้องเอาไปก็คือ ธูปกางเขนนะครับมาเลย มาเลย ธูปกางเขนนะครับ กางเขน เดี๋ยวค่อยนะครับเพราะว่า ด่านนี้มันค่อนข้างที่จะใช้กางเขนยากนะครับ เพราะว่า ด้วยโครงสร้างของด่านนะครับชั้นแรกเนี่ยมันเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับซึ่งมันเป็นไปได้ยากถ้าเกิดว่าเราจะวางกางเขนนะครับผม ต่อให้มีสัก10อันก็ยังไม่พอนะครับเพราะว่ารัศมีมันแค่นี้แล้วนึกสภาพข้างล่างฮะโอ้โหอย่างโล่งเลยฮะ นั่นแหละครับ คือสาเหตุที่ ทำไมกางเขนมันถึงใช้งานยากนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้ไม่ได้นะครับมันใช้ได้นะฮะแต่ว่าอาจจะต้อง วางดีๆหน่อยนะฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้นะครับผมเขาก็ยังไม่ออกล่านะฮะผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ทำไมมันไม่ล่าสักที รออยู่เนี่ย ห้องนั้นหรือเปล่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอากางเขนเข้าไปวางก่อนนะครับ เนี่ยห้องนี้ เป็นห้องที่ผมเจอเสียงแปลกประหลาดนะครับ เอ้ยหรือมันอยู่ห้องนี้แป๊บหนึ่งนะ ผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะอยู่ห้องนี้หรือเปล่า ต้องดูว่ามันเกิดไหนดีกว่า รอมันล่าเลยครับ แต่ว่าตอนเข้ามาตอนแรกเนี่ยผมก็ได้ยินเสียงโยนของ มาจากห้องขวานะครับ แต่พาราโบลิกจับเสียงได้ห้องซ้าย ก็ยังไม่รู้นะครับเราต้องยืนจุ่มก่อนนะฮะ ต้องรอมันล่าครับผมว่ามาจากห้องไหน ซ้ายหรือขวา หรือว่า ตรงกลางนะครับ โอเคครับเสียงโอเคเขาอยู่ด้านในนะฮะรู้ตำแหน่งแล้ว เดินปกตินะครับตัวนี้มาเลย มาเลย โอเคนะครับผีสะพานโค้งนะฮะ speed ไม่ได้พุ่งแต่อย่างใดนะครับแต่เราทำการ smudge นะฮะ เอาไปไหนอะเอาอยู่นี่เว้ย โอ้ยตามตูดไว้หยีดเฮ้ย โอเคครับทีนี้ผีก็ได้เมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ของมันดีเกินครับ โอเคฮะทีนี้ผีก็หยุดล่าแล้วนะฮะเรา จะเอากางเขนเข้าไปวางนะครับผม2อันเปิดไฟแป๊บมืดมาก โอเค2อันนะครับเอาไปวางเลย นี่นะ เดินปกตินะครับไม่ใช่ดีโอเจนไม่ใช่ทาเยไม่ใช่ทวินไม่ใช่ฮันตูไม่ใช่เลเวนแนน ไม่ใช่จินไม่ใช่เฉดนะครับ โอเคไหม โยนของอีตัวตึงตัวตึง มาโยนของว่าเจโด เอาวางไปเลยครับ พอป่ะเนี่ย วางไป2อันเลยครับเอ้ย โอเค มันเกิดข้างในห้องนะครับตัวนี้แล้วเราก็จะเอากล้องถ่ายรูปมานะครับ เพื่อทำการ สแปมกางเขนนะครับเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะผมจะเอาเทียนแล้วก็ธูปมานะครับเอ้ย โอเคนั่นแหละ เอาธูปเอาเทียนมาเลย ปึ๊บปึ๊บอ้าวอ้าวอ้าวหยิบไม่โดนฮะรีบเกินฮะ โอเค โอเคมาแล้ว เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากางเขนจะไหม้หรือเปล่านะฮะ ยกของแล้ว ไหม้ไหม ยังไม่ไหม้นะครับ โอเค วางไปเลยนะครับเหมือนจะไปเล่นของห้องอื่นนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ยูเรนะครับตัดไปเลยนะฮะ ไปเรื่อยเลยครับไม่ใช่โกเลียวด้วย โอเคไหม เฮ้ยไปเล่นประตูห้องนู้นเฉยอะไรของคุณเนี่ยหลายใจเหมือนกันนะครับเนี่ยไอผีตัวนี้ สรุปแล้วคุณจะอยู่ห้องไหนกันแน่เอาให้ชัวร์นะครับ เอาให้มันชัวร์เข้าใจมา แล้วก็ไม่ใช่ demon นะครับผมถ้าเป็น demon จริงผมคงโดนมันหักคอตายไปนานแล้ว นี่มันมาเล่นประตูห้องนี้ทุกคนปิดเลย ห้องซักผ้าด้วย เฮ้ย ไม่ใช่สปิริตนะครับตัวนี้ โอเคครับเขาย้ายออกมาข้างนอกนะฮะเพราะฉะนั้น ผมควรที่จะวางกางเขน ดักหน้าห้องด้วยนะฮะ มาแล้วฮะ โอเคครับเราก็ทำการจุกนะครับ จุกคิงจุกคิง จุกคิง เอ้ยอันแน่มีดักว่ะเฮ้ย มีดักว่ะเฮ้ย เอ้ยโอเคฮะ เราต้องทำการเหยียบกางเขนนะครับแล้วมันจะปิดไฟทำไมเนี่ยมืดนะเว้ย โอ้ my god มันมืดนะครับเนี่ย มืดเกินอ่ะ ปิดทำไมเนี่ย อ้าวเทียนยังไม่ดับนะครับ ผมเห็นมันเกิดตรงนี้นะครับเราก็วางไปเลยนะฮะตรงนี้แล้วก็เอาเทียนมาด้วยนะครับซึ่งมันก็กำลังจะละลายหมดแล้ว โอเค พอดีว่าผีสวยเกินครับเทียนเลยละลายเอ้ยไม่ใช่อะไรครับนี่อาจารย์รั่ว โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากางเขนอันเนี้ย จะไหม้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราจะเอาไฟฉายออกมาก่อน โอเคแล้วก็วางไว้ เฮ้ยไม่ติดกางเขนเหรอ no ไม่ติดกางเขนนะครับไม่เป็นไรขอจุดไม้ขีดแป๊บมืดเกิน เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ กระพริบปกตินะฮะตัวนี้ หยุดยังอะ ไม้ขีดจะหมดแล้วโอเคหยุดแล้วฮะ ตัวนี้นะครับผม ไม่ใช่โยไคไม่ใช่โอนินะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เราต้องเหยียบกางเขนนะครับออนเลียวไม่เป็นไรเฮ้ยไม่ยังอ่ะเอา อีเวนต์ครับ ไปเรื่อยเลย อีเวนต์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมออกไปเอาเกลือก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง อย่าเพิ่งปิด โอเคนะครับผมจะเอาเกลือมานะเพื่อ test Wraith นะครับตัวนี้ มี Wraith Spirit ไม่ใช่ครับตัวนี้ ไม่ใช่สปิริตนะครับตัวนี้ แล้วก็ ไม่ใช่ Mare ครับ เพราะว่าผมเปิดไฟไว้นะครับ ผมเปิดไฟไว้แต่มันล่าเร็วครับนึกออกไหม มันล่าเร็วครับไม่ใช่ Mare Myling ไหมไม่รู้เอาตัวที่แบบ คิดว่า เป็นไปได้ก่อน Mimic ไม่ใช่เพราะว่า speed มันคงที่นะครับ Onryo ต้องเอาเทียนมา test โอบาเกะต้องดูกันยาวๆ Moroi ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับว่า speed จะเพิ่มไหมหรือว่า โมเดลจะเปลี่ยนหรือเปล่าจะสลับเป็นผีตัวอื่นไหม ไลจูเหรอ ไม่น่าใช่นะเพราะว่าผมทิ้งไฟฉายไว้หน้าประตูนะครับ speed เขาไม่ได้เพิ่มนะครับตัวนี้ Onryo Myling มา เอาธูปก่อนเอ้ยเอาเกลือ แล้วก็ เอาเทียนมา ซึ่งมันอาจจะ test ยากนะครับผมเหมือนกับกางเขนนั่นแหละ ถ้าเราวางตำแหน่งถ้าเกิดว่าเรา วางตำแหน่งของธูปเอ้ยไม่ใช่ธูปไม่ได้เอาไว้วางธูปเอาไว้จุดไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าเราวางกางเขนถูกอ่ะ เราก็จะ test Onryo ได้เหมือนกันเพราะว่า รัศมีมัน ก็ไม่ได้ห่างกันเยอะ นึกออกไหม รัศมี ของ เอ้ยผมไม่แน่ใจอ่ะมันเป็นแพทใหม่อ่ะ แต่ถ้าเป็นเทียนมัน จะเป็นระยะ4 เมตร แต่กางเขนก็แล้วแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นเทียอะไรด้วยอ่ะ โอ้ ไปเรื่อยจริงว่ะ เหยียบเกลือให้หน่อยไม่ได้เหรอ มาแล้วครับจังหวะนี้ฮะ นี่แน่เฮ้ยโอ้ทำไมไม่ถอยอ่ะ โอ้แย่ละ เมาฮะเมาของมันดีฮะ ของมันถึงครับของมันถึง ของมาถึงครับตัวนี้ ของมาถึงของมาถึง หยุดล่าแล้วฮะแค่ มันเกิดไปเรื่อยเลยนะครับเนี่ยไอผีตัวนี้ ไหนเหยียบเกลือดิ เร็วๆ เฮ้ย อย่าตลก เกิดตัวนี้ใช่ป่ะเอ้ย เหยียบเกลือ เหยียบให้หน่อย เหยียบให้หน่อยดิ เอ้ยเดี๋ยวผมเหยียบกางเขนก่อน ตอนนี้นะครับผีก็ เกิดไปเรื่อยเลยนะครับ ซึ่งกางเขนเนี่ยมันยากแล้ว ดูจากทรงแล้วนะครับเพราะว่าเขาไปเรื่อยเลยนะตัวนี้ แต่ว่าอีเวนต์เป็นไอ้นี่บ่อยเหมือนกันนะเป็นเพลง อาจจะเป็นผีนักร้องก็ได้ครับตัวนี้ ใครจะไปรู้ เกลือยังไม่เหยียบนะครับตอนนี้นะ ซึ่งตำแหน่ง ที่ผมวางเกลือก็เอาจริงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันโล่งแต่ถามว่า ถ้ามันจะเหยียบ มันก็เหยียบได้แหละเอาจริงๆ ยังไม่เหยียบเกลือเลยนะ แต่ถามว่า ทรงมันเหมือนเลดไหม ก็ไม่ซะทีเดียวนะครับ เนี่ยยังไม่เหยียบเลย ถ้าแบบว่า อยากให้มันชัดเจนนะครับ เอาไอ้นี่มาเลย motion sensor แล้วก็เกลือมา จะได้รู้ครับว่าเป็นตัวอะไร อุบาเกะ อุบาเกะไม่น่าใช่นะ โอ้ ทุบตกครับเอามาเลย โอ้ผมลืมหยิบ motion แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาไม้หมดเลย โอเค Wraith Poltergeist Banshee Onryo Myling โอบาเกะไม่น่าใช่นะผมว่า Onryo ไม่รู้อ่ะ ยากอ่ะ Onryo อ่ะกางเขนยังยากเลย ถ้าจะ test Onryo จริงผมว่ายากเกมเนี้ย น่าจะล่าเลยปะดูทรงโอ้ย ปิดไฟเฉย วางตัวไหนดีอะ มันยากเลยทุกคนดูดิ อ่ะมันต้องผ่านตรงนี้แน่ๆแล้วเอามาโรยให้หมดเลย เฮ้ย อ้าวเกิดตรงนี้แหละ ไปเรื่อยจริงๆครับผีตัวนี้ อยากเกิดไหนก็เกิดครับ โอ้ยมืดว่ะ ไม่ใช่โมลอยครับตัวนี้ เอ้ย ไวนะเราเนี่ย เอ้ยอ่ะแน่ เอ้ยอ่ะแน่ โอเคครับไม่ใช่โมลอยนะครับตัวนี้ ล่าสุดมาเกิดข้างหน้าแล้วครับ เฮ้ยมันยากจริงๆนะครับเนี่ย อ่ะผม อ้าว ผมจะโรยตรงนี้นะ นี่เหยียบด้วย เหยียบด้วยครับพี่ไปเอากางเขนตรงนั้นกัน จะได้แน่ใจว่ามันเป็นเลดหรือเปล่า อย่าเพิ่งล่านะใจเย็นนะวัยรุ่น วางก่อนครับ แล้วก็เอา motion มาวางครับ เขาไม่ได้อยู่นี่แล้วเขาไปอยู่ ตรงไหนนะข้างหน้าครับ อะไรอ่ะ อ๋อโยนของโอเค ไปเรื่อยนะเราเนี่ย โรยตรงนี้แหละ เหยียบเร็วเหยียบเร็ว เฮ้ย ไปเรื่อยจริงครับตัวนี้ กางเขนมันจะไหม้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมว่ายาก ผมว่ายากนะ เกลือก็ไม่เหยียบครับเฮ้ยผ่าน motion แต่ไม่เหยียบเกลือเฮ้ย เฮ้ยไอ้น้อง น้องใช่ Wraith หรือเปล่าครับเนี่ย มันมีกลิ่นว่ะ มัน โอ้ เกิดตรงนู้นครับ โอเคเลย เราก็ จุกเรื่อยๆครับ เฮ้ยอันแน่โอ้เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด เนี่ยทุกคนไม่เหยียบเกลือ อาจจะเป็น Wraith นะครับตัวนี้ หวัดดี speed ปกติครับ ปกติตลอดด้วย ไมลิง ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอบาเกะไม่ใช่ อีเวนต์บ่อยจัด อ่ะ โอเคเล่นเป็นโน เนี่ยทุกคนสังเกตดิเกลือมันไม่เหยียบเลยนะครับตัวนี้ ผมจะเริ่มทำการปั๊มรูปแล้ว ผมจะปั๊มรูปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เนี่ยทุกคนสังเกตดิเกลือไม่ได้ถูกเหยียบ motion ก็ด้วย motion ผ่านนะแต่เกลือไม่เหยียบเห็นไหมตอนแรกอะ่ะ มันมีกลิ่นในตัวนี้ แต่ตอนนี้ผมต้องการให้คุณ ทำอะไรก็ได้โยนของหน่อยอยากได้รูป อยากถ่ายรูปเข้าใจไหม อยากถ่ายรูปครับผม อ้าว นิ่งไปเลยว่ะ ปุตตะไก่ไม่ใช่ อ้าว นิ่งครับ อยู่ๆก็นิ่งอ่ะเดี๋ยวมาแป๊บนึง แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา มันนิ่งไปเลยอะทุกคน เพื่อความชัวร์นะผมจะโรยเกลือเพิ่มผมจะโรยแบบข้างในเลย ตรงจุดศูนย์กลางของ motion sensor ถ้ามัน เนี่ย อ้าวเคาะหน้าต่างครับ ถ้าไม่เหยียบก็คือเลทแล้วแหละ ไม่ต้องคิดเยอะ เคาะหน้าต่างนะครับไม่รู้ตรงไหน ผมรออยู่นะ อ่ะโรยให้หมดเลย แป๊บนึงนะอันไหนนะกระปุกไหนกระปุกนี้ป่ะโอเค อ่ะ ผมโรยหมดแล้ว ไม่เหยียบสักอัน แต่มันยังไม่ผ่านประตูนี้นะ อ้าวเกิดแล้ว โอเคน่าผมว่าตัวนี้เลทนะครับ อันแน่ อันแน่ เฮ้ย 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 อุ้ยมันมาจริงว่ะ โอ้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  โอเคครับ กางเขน เลดนะครับตัวนี้ ผมขอแค่รูปพอแล้วผมรู้แล้วว่าตัวอะไร ขอรูปพอแล้วอ่ะเพื่อน แค่รูปจริงๆเพื่อน ไม่กางเขนหน่อยดิ จับประตูครับ อีเวนต์ครับ เร็วๆขอแค่รูปเนี่ยไม่ต้องการอะไรแล้วตอนเนี้ย ไม่กางเขนให้หน่อย หรืออะไรก็ได้เพื่อน ยังมีกางเขนด้านในนะครับ เดี๋ยวเอามาวางดีกว่า ด้านในมีอัน ด้านใน อีเวนต์บ่อยจัด กางเขนอยู่นี่เอามาเลย มาละ เหยียบดิ เอ้ยไม่ใช่ ชัดเจนครับเลดนะตัวนี้ ผมต้องการให้คุณ ไม่กางเขนครับ หรือจะทำอะไรก็ได้อะแล้วแต่อะ เนี่ยอีก6ขออีกแค่ เนี่ย6เฟรมพอเลย จับประตูก็ได้ ผมต้องสมัดมันแล้วไอ้ตัวเนี้ย โว้ว เลดนะครับชัดเจนนะ ชัดเจนนะอันนี้คือเกิดทับเลยนะครับ โอเคมันคือเลดนะแต่ผมแค่อยากได้รูปตอนเนี้ย เห็นไหมมันเกิดทับผมเลย รอด เฮ้ย โอ้ นี่แน่เฮ้ยหยุดแล้วหยุดแล้ว โอเค เร็วๆครับพี่ขอรูปผีพอแล้ว ทำอะไรก็ได้เร็วๆไม่เอาอีเวนต์นะ รูปอะมีแล้วเข้าใจไหม บอกว่าไม่เอาอีเวนต์ เอารูปฮัลโหล ต้องการรูปเนี่ย ผมก็ลืมถ่ายตั้งแต่ต้น เฮ้ย เร็วๆจับประตูหรือทำอะไรก็ได้ นิ่งเลยครับเป็นเลดที่นิ่งมาก ตัวเนี้ย เป็นเลดที่โคตรนิ่งเลย มันไม่เหยียบเกลือไงมันเลยไม่ได้รูปเพิ่ม ก็มีส่วน เร็วๆ รูปกางเขนก็ได้เพื่อน เนี่ยไม่เลยเนี่ย โอเค ได้รูปหนึ่งนะฮะเหลือ5เฟรมอ้าว โอเคครับ อ้าวอีเวนต์นี่ว่าโอ้โห ก็คิดว่าจะแน่ โอเคโยนของครับโยนอะไรเนี่ย โอ้ยแล้วโยนไปลึกเกินเพื่อนฮัลโหล แค่นั้นแหละ ไม้กางเขนก็ดี นั่นแหละ โยนเลขโยนเลข นี่เหรอ อ๋อไม่ใช่ไปแล้วเจอกัน ไปแล้วไปแล้วผมไปแล้ว เจอกันเพื่อน เอ้ยโอเคนะครับผมนะตัวนี้ก็เป็น Wraith นะครับมันชัดเจนมากว่าเป็น Wraith นะ โอ้ my god ไปดีกว่า อาจจะรีบๆนะครับถ่ายรูปเบ้าไปรูปหนึ่งนะแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมัน เป็น Wraith นะครับผมนะตัวนี้ โอ้ยปลดล็อกกันเกียร์2ไอ tier 2แล้วสวยผมได้ปั๊มรูปแบบชิวๆแล้ว รูปถ่ายก็70ดอลนะครับผมนะ ถ้าไม่รีบถ่ายเมื่อกี้ก็จะเป็น75นะครับผมโอเค เวลาที่ทำได้อาจจะนานหน่อยนะฮะก็25นาที41วินะครับประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ ability use 5ล่าไป8ครั้งนะครับโอเค ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย